หวังอะไรนะครับ ทำได้เลยทุกท่านนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
เก้าอี้ถือไปครับถ้าเข้าข้างในไม่ได้ก็นั่งข้างนอกครับตรงเต็นท์ได้นะครับด้านในรู้สึกจะเต็มแล้วนะครับ
ไม่รู้มันปิดตอนไหน จะขึ้นใหม่ เออ
ถ้า ขอบคุณหนุ่มๆด้วยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับ ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับ วี่วอวี่วอวี่วอนะครับ เข้ามาครับคุณแม่เข้ามาตรงนี้นี่เข้ามานี่ครับคุณแม่เข้ามานี่เลยเข้ามาครับเข้ามานี่ครับเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ครับ เออเข้ามาเป็นแถวต่อแถวยาวด้วยเลยครับ เข้ามาเลยครับซ้อนๆกันก็ได้ครับ สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ท่านใดที่จะถวายปัจจัยนะครับให้นำปัจจัยเปลี่ยนเป็นใบภาวนาก่อนนะครับแล้วก็ถือไว้กับตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวหลวงตาท่านได้ฉันจังหันเสร็จแล้วหลวงตาท่านก็จะพิจารณาเรียกเรานำไปถวาย หลวงตาท่านก็จะให้พรเรานะครับ
อนุโมทนาสา
ขอบคุณไปยังสถานที่นะครับ นะครับเทศบาลตำบล อบตนะครับ
ไม่ต้องมาถ่ายพี่ไม่ต้องมาถ่ายพี่
อบตบ้านตุ่นนะครับโดยท่านนายก
อันนี้ผมต้องใส่ด้วยนะครับใบนี้ผมต้องใส่ด้วยนะ
ท่านรองนายก ปลัดและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ได้
ใบนี้ใส่ที่หลังกันนะครับ
อ่า
อำนวยความสะดวกนะครับ
ใบต้องใส่ด้วยครับ
ขอให้ทุกท่านได้บุญได้กุศล ทุกท่านทุกคนนะครับ ให้มีความสุขเจริญทั้งหน้าที่การงาน
ใบต้องเก็บไว้ก่อนก็ได้ป่ะใบต้องใบต้องเก็บไว้ในตัวเดี๋ยวก็ใส่ที่หลังก็ได้ครับใบนั่นนะครับใบปาวนานะครับ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับ คนเหนือเป็นคนที่พูดจาไพเราะมากนะครับ เป็นคนที่พูดช้านะครับ พูดแล้วเข้าใจง่ายนะครับแต่ผมเข้าใจยากเพราะผมฟังไม่ค่อยออก <laughs> ก็ต้องถามกันอีกสองสามครั้งนะครับ นะครับ
คุณเจ้ามาครับร่วมรับบิณฑบาตกับหลวงตาท่านนะครับเนาะ
ส่วนอาหารให้วางไว้บนโต๊ะนะครับเพราะอาหารสดวางไว้บนโต๊ะเลย
ขออนุโมทนาสาธุ
นมกับน้ำนี่แยกใส่ถุงไว้ครับ
ครับ
นมขนมน้ำแยกกันนะน้ำไม่ต้องใส่ถุงครับน้ำแยกออกไป
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ช่องหมงอินดี้นะครับเออ
ส่วนอาหารนะครับข้าวหวาน
มีไลฟ์สดใน YouTube ด้วยเด้
ผลไม้ ขนมหวานไว้บนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะแจก
อวันนี้นะครับเนาะ เออสามช่องเลยนะครับ
เดี๋ยวหลวงตาท่านจะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับผม
แจกคืนให้กับพี่น้องเราได้รับทานกัน ถือว่าเป็นข้าวก้นบาตรสามารถปักธูปปักเทียนได้ใส่ก็ได้
ครับใจเย็นนะครับเนาะไม่ต้องรีบนะครับเนาะไม่ต้องรีบนะครับ
ธัญพืชสิบห้าชนิดนะครับ ส่วนข้าวเหนียวนึ่งนั้นเรารับประทานครึ่งหนึ่งหากินมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้มีกินตลอดปีตลอดชาตินะครับ
แม่ไปอยู่ในหอประชุมก็ได้ถ้าได้เอา
ไม่ต้องรีบนะครับเนาะใส่ทีละชุดเอาก็ได้ หยิบหยิบใหญ่บาทเล็ก ใส่ทีละชุดช้าๆใส่ทีละชุดเอาก็ได้ครับผมนั่นแหละอ่าให้เจ้าที่ออกแล้วก็ใส่ไปใช่อันนั้นแหละ อ่า คนกดกล้องก็จะได้กดทัน ครับผม
ลงจากรองเท้าด้วยครับถอดรองเท้านะครับผม
จ้าสาธุ ถอดรองเท้าลงจากรองเท้าด้วยนะครับเนาะ
ครับด้านในแล้วก็
น่ะ
ไม่ต้องนั่งนะครับ
ยืนเอาเลยยืนเอาเลยนะยืนเอาเลย
เงียบๆนิดหนึ่งนะครับ
ลงจากรองเท้าด้วยครับ
จ้า
ติดภารกิจการบิณฑบาตแล้วนะครับ
อ่าขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้า
ถอดรองเท้าแล้วลงจากรองเท้าด้วยครับ
อ่าใส่เลย
ท่านใดที่ เตรียม ขวดน้ำนะครับเตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับผม
ไม่มีนะครับ เตรียมไว้ด้วยนะครับ
เนี่ย ขออนุโมทนา ใจเย็นนะ ครับ ขอได้เลยครับ ลงจากรองเท้าด้วยนะครับเนาะ ขอโทษนะครับเนาะ ไปแล้วเดิน ไป ตัวเล็ก อ่าใจเย็นนะครับเนาะ อ่าสาธุอ่าตัวเล็กใส่แล้วลูก อ่าได้เลยครับ โอเค สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> มาใส่บาตรหลวงตาเนาะวันนี้นะตู่เข้าแน่นเลยครับคนเต็มหมดเลยนะ นั่งข้างนอกกันนะครับตอนนี้ ล้นออกมาเลยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับเนาะ เยอะมากเลย ก็ร้อนหมด
การใส่บาตรเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านเข้าสู่ลานธรรม เพื่อสู่การประกอบพิธีนะคะไหว้พระรับศีล จากวัด
วิสุลักขณาทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมยังปันเต วิสุวิสุลักขณาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยามปิมายังพันเต วิสุวิสุลักขณาทายา ติสารเนนะ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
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 ธัมมังสรณังคัจฉามิ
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 สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิอานิมยังปันเต
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สีละวันโต
สีลวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคานหาตุ
อัมหากัง
อามหากัง
ทีฆารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระผู้ทรงศีล
แด่พระผู้ทรงศีล
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทิน
ค่ะลำดับต่อไปสาธ
สาธุสาธุ
ุ สาธุ
สาธุอันนี้ก็ท่านรองนายก นายก รองกับท่านนายก ถวายภัตตาหาร ขออนุโมทนาสาธุนะครับนี่ก็ ชาวบ้านตำบล บ้านตุ่นนะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับรวม
สา
สาธุครับผม
เจ็ดเจ็ด
ท่าน
ท่านใดก็เตรียมกรวดน้ำนะครับ
คือท่านนายก
วริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง พวกน้ำนี้เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดี สัพพีติโยวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงลำลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงขอท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ในอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ในอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ในอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความโสธีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอ
สาธุ